เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วครับ ได้มีพวกชาวแก๊งพร้อมอาวุธครบมือเนี่ยได้บุกเข้าไปปล้นชิงทรัพย์ ซึ่งผมก็ได้รับบทบาทเป็นชายใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดง ใส่ม่วงกันแดดจะไปตัดอ้อย ก็แย่และมาปล้นสิวะ แต่เราเนี่ยปล้นอย่างมีสัจจะไม่คิดจะคิวใครเว้ย คือแค่ขู่ตัวประกันไม่ให้มันอะมายุ่งย่ามกับภารกิจของเราก็แค่นั้นเองอะนะ
M, get in the closet! Hurry! What's he doing? Hey! Behave yourself!
พอเดินไปสักพักก็ได้เจอกับห้องห้องนึงที่เต็มไปด้วยตู้เซฟเก็บเงิน ผมไม่รอช้า รีบเข้าไปปล้นอย่างไวเลย ด้วยเงินกว่า หก ล้านบาทแบบ easy แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ พอพวกตำรวจเนี่ยได้รับเรื่องมันก็เข้ามาอย่างไวเลย ไม่ไวได้ไงล่ะ ระดับ ห้า ดาวซะอย่าง ซึ่งยิ่งดาวเยอะเนี่ยตำรวจแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะเข้ามาเยอะด้วยครับซึ่งสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้า ดาวนี่แหละ แล้วผมก็ใช้ปืนกลของผมเนี่ยคิวพวกตำรวจแล้วก็ขับรถหนี ผมมากับชาวแก๊งทั้งหมด สี่ คนรวมผมด้วยนะ แต่คนขับรถเนี่ยก็โดนตำรวจเล่นงานเข้าให้ครับ ทำให้ผมจำเป็นต้องขับรถเอง แล้วก็ทำการแก้แค้นให้เพื่อนครับ ด้วยการขับรถเบียดตำรวจทำให้ตำรวจเนี่ยเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ไปนะ และไม่นานหลังจากนั้นนะครับไมเคิลกับเพื่อนอีกคนเนี่ยก็ถูกยิงสถานการณ์เนี่ยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ จากมีทั้งหมด สี่ คนตอนนี้เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือเทเวอร์ ระหว่างที่เทเวอร์นะครับกำลังหนีไปก็ได้เจอกับตัวประกันที่เป็นผู้หญิงสาวเข้าให้นะ เทเวอร์เลยใช้ประโยชน์จากตรงนี้ทำให้สามารถหลบหนีจากตำรวจมาได้
You! You, hey! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back! You come near me! Stay back! Go! Go!
แล้วภาพก็ตัดมาที่หลุมศพของคนคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้ากับการจากไปของไมเคิล แต่หารู้ไหมว่าไมเคิลอ่ะพี่แกยืนอยู่ตรงต้นไม้ไม่ไกลนี้เอง โอ้โห ยืนเนียนเลยนะพี่ชาย ซึ่งตอนนั้นเองนะครับมันก็เป็นการจัดฉากการตุยของไมเคิลนั่นเอง ไมเคิลนะครับไม่ได้ตุยจริงๆ และภาพก็ตัดมาเป็นปัจจุบัน ไมเคิลได้คุยกับคุณหมอคนหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจิตแพทย์ประจำตัวของเขาอะนะ ก็ได้มีการคุยถามไถ่ถึงอาการแล้วก็ความรู้สึกกันทั่วไปตามปกตินี่แหละ หลังจากนั้นผมก็ต้องมาสวมบทบาทเป็นแฟรงกิน ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เกมเนี่ยเราสามารถสลับบทบาทไปมาได้ จะเป็นแฟรงกิน ไมเคิล หรือว่ากระทั่งสุนัขเนี่ยผมก็สลับไปได้ และผมเนี่ยก็เดินมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลามา ตัวเกมเนี่ยมันให้ผมเลือกว่าผมจะเอารถซูเปอร์คาร์สีแดงหรือว่าสีขาว แต่พวกมึง get ป่ะ คือขับซูเปอร์คาร์ที่ไหนเขาขับสีขาวกันวะ มันไม่เฟี้ยว มันดูจืดชืดน่ะ ผมก็เลยเลือกสีแดงแรงสองเท่าไป ก็ขับรถตามลามามันไปครับ ตอนขับรถก็รับลมชมวิวเพลินๆไปพร้อมกับบรรยากาศในเมือง แล้วก็ผู้คนในย่านนี้อะนะ แต่ขับไปได้สักพักตำรวจก็มาจับผมเว้ย ผมก็งงเอาเฮ้ย ตำรวจมาได้ไงวะ ผมลืมไปว่าไอ้รถคันนี้มันไม่ใช่รถกู รถใครไม่รู้ไปโดเข้ามาอีกทีนึง มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องหนีตำรวจครับ แล้วก็คลาดสายตากับลามา เพราะว่าเมืองมึงเนี่ยใหญ่เกิน นี่ขนาดเกม สิบ ปีที่แล้วนะ ถึงจะเฉี่ยวจะชนบ้าง แต่ผมก็ถึงจุดหมายครับ โดยที่รถเนี่ยก็ยังไม่ทันระเบิดนะ ซึ่งที่ที่เรานัดกับลามาไว้เนี่ยก็จะเป็นร้านขายรถครับ แนวแนวโชว์รูมซูเปอร์คาร์ประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นที่แฟรงกินเนี่ยครับทำงานให้ที่นี่ครับ ใช่ครับแฟรงกินเนี่ยเป็นเซลล์ขายรถเหมือนกับลามาเนี่ยแหละครับ ผมได้เอารถซูเปอร์คาร์คันสีแดงเนี่ยไปให้กับเจ้าของอู่ หลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้าน แต่ไอลามาเนี่ยมันบอกว่าขอคนหล่อเข้าไปด้วยคนได้ไหม คือว่ามันอาจจะเข้าบ้านผมครับ แต่แฟรงกินเนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เข้า และบอกว่าไปเจอกันที่ทำงานแทน ลามาเลยบอกว่านายเนี่ยเกลียดฉัน เพราะว่าฉันน่ะหล่อกว่าแกใช่ไหม เออ ดูความมั่นหน้าของมันนี่ เอาเรื่องอะแฟรงกินนะครับก็ได้เข้ามาในบ้านพร้อมกับอารมณ์ที่หงุดหงิดอยู่หน่อยๆครับ แล้วก็เข้าใจว่าเออชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งในห้องนอนของเรานะครับ เราสามารถนอนเพื่อทำการเซฟเกมได้ครับ หรือจะไปแต่งตัวที่ตู้เสื้อผ้าก็ได้ และผมคือเป็นชาวแก๊งดิบดิบไป you know มันต้องแต่งตัวแบบเฟี้ยวๆหน่อย ใส่หมวกกับหลัง กางเกงยีน fade แบบเอาเรื่องอยู่นะ เออ fade หรือว่าลาขึ้นกางเกงวะน่ะพอออกไปข้างนอกได้แป๊บเดียว ไม่ทันได้เที่ยวเลย ก็ได้มีบอสเนี่ยโทรมาหาผมครับ บอสเนี่ยบอกว่าตลาดเนี่ยสภาพคล่องอ่ะมันไม่ดีเลย มาหาเขาหน่อยสิเขาเนี่ยจะให้ผมตามไปยึดรถครับ แบบว่าพวกแก๊งหมวกกันน็อกตามปล่อยเงินกู้นะเออแบบทวงหนี้อะไรประมาณนั้นน่ะแต่ตอนที่บอสโทรมาเนี่ยมันก็เริ่มจะมืดแล้วแบบมันเลยเวลาทำงานแล้วอะแต่เราอะเป็นพนักงานดีเด่นไงเราเป็นพนักงานที่ดีเขาเรียกเราไปเราก็ต้องไปไงพอบอสมาถึงนะครับบอสก็กอดด้วยความดีใจครับแล้วก็โชว์รูปภาพที่แขวนอยู่กับผนัง ซึ่งไอ้ภาพเนี่ยครับมันเป็นภาพของแฟรงกินที่ถูกแขวนเอาไว้ พร้อมกับข้อความกำกับรูปภาพว่าเป็นพนักงานดีเด่นของโชว์รูมซูเปอร์คาร์นี้ แต่แฟรงกินเนี่ยมันไม่ได้ดีใจขนาดนั้นเว้ยดูสีหน้าพี่แกดิ มึงได้รางวัลพนักงานดีเด่นนะเว้ย ไม่ได้ถูกไล่ออกแฟรงกินเนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณที่ว่าเออมอบรางวัลนี้ให้อะนะ แต่ชีวิตของแฟรงกินเนี่ยมันต้อง move on ต่อไปครับ เขาให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยไม่ชอบว่าต้องให้มีคนมาสั่งว่าเขาต้องทำนู่นทำนี่ บอสก็งงอยู่หน่อยๆครับ บอสก็เอ้ยอะไรของมันวะแบบงงๆอ่ะเออทันใดนั้นเองนะครับลามาก็เดินเข้ามาพอดี ลามาเนี่ยมาด้วยอารมณ์แบบเออดีเลย แล้วลามานะครับก็เหลือบไปเห็นป้ายพนักงานดีเด่นที่มีรูปของแฟรงกินติดอยู่ ลามาแม่งช็อกเลยเว้ยแฟรงกินเลยพยายามปลอบใจ แต่ลามานะครับไม่ยอมครับแล้วบอกว่าเขาเนี่ยอุตส่าห์ทำงานอย่างเต็มที่ให้กับงานนี้ และพนักงานดีเด่นเนี่ยมันควรเป็นเขา เพราะเขาเนี่ยอยากได้มันจริง ๆ ซึ่งผมก็คิดว่าที่ไอ้แฟรงกินเนี่ยมันไม่แคร์เรื่องพนักงานดีเด่นเนี่ยเพราะว่ามันอ่ะไม่อยากผิดใจกับลาม่านะสิ และมันก็ให้เราเนี่ยไปทวงหนี้มอเตอร์ไซค์ของเด็กคนหนึ่งต่อ คือไอเด็กคนเนี้ยมันไม่จ่ายค่างวดเลยไง เออคือเราต้องตามไปเก็บบัญชีอะไรประมาณนั้นน่ะนะ พอไปถึงที่หมายนะครับผมก็ได้ตามหารถว่าเออมันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เหมือนพวกแก๊งนั้นอ่ะมันจะเห็นผมครับ แล้วก็เลยมีการปะทะนิดหน่อยนะ
Up there, to the right! Ugly ass.
Thanks, man. Up there, shoot that. That's it. Nowhere to escape. This. Get that car off.
หลังจากที่ผมคิวพวกลูกกระจอกเสร็จหมดแล้ว ผมก็ทะเลาะกับลามาครับ เพราะว่าไอ้ลามาเนี่ยมันกะจะคิวอย่างเดียวเลยไง คือถ้าเกิดว่าไอ้ลามาคิวเนี่ยคือเราก็จะไม่สามารถทวงเงินจากคนที่ตุยไปแล้วไง เออเข้าใจปะ และเหตุการณ์เนี่ยทำให้แฟรงกินเนี่ยไม่อยากทำงานกับลาม่าอีกต่อไปวันต่อมาก็มีงานเข้าอีกแล้วครับ เพราะว่าบอสเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปทวงหนี้อีกแล้วครับท่าน คือจะบอกว่ามันเทาก็เทาอยู่นิดนึงนะ เออเพราะว่ามันไม่ได้ทวงแค่ค่างวดแบบธรรมดาไง แต่นี่รอบแบบว่าไปยึดรถแล้วก็พกอาวุธครบมือเลยไงประเด็นนะซึ่งผมก็ได้ไปตามที่บอสผมสั่งนะ บอสว่าไง ผมก็ว่างั้นแหละบอสพอถึงจุดหมายนะครับมันก็เป็นบ้านแบบหรูหราขนาดใหญ่เลย อยู่ตรงตีนเขาด้วย ในบ้านเนี่ยก็มีคนทำสวนอยู่ ผมเลยต้องจัดการเขาก่อนครับ คือหน้าที่หลักของผมเนี่ยคือผมต้องยึดรถครับ ซึ่งไอ้รถคันเนี้ยมันจอดอยู่ในโรงรถ แต่ว่าไอ้โรงรถเนี่ยมันล็อกอยู่ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงๆได้ ผมเลยต้องย่องแล้วก็ปีนไปตรงหน้าต่างบ้านแทนครับ ด้านซ้ายเป็นห้องเด็กผู้ชายนอนเล่นเกมอยู่ ส่วนด้านขวานะครับเป็นห้องของเด็กผู้หญิงที่กำลังเม้ามอยกับเพื่อนอย่างมันเลย ใช่ ผมเข้าไปใกล้เกินไปหน่อย เลยถูกเห็น แต่สุดท้ายผมก็ทำสำเร็จครับ ผมมาที่โรงจอดรถแล้วก็ได้ยึดรถคันเหลือง แล้วก็โทรหาบอสทันทีเลยว่าเนี่ยบอสผมอะเอารถมาได้แล้วนะบอสมันก็ดีใจไงเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะเอารถคันนี้ไปขายต่อภายในวันนี้นี่แหละเออแบบว่าเงินมาฉ่ำๆเลยอะระหว่างที่ผมกำลังขับรถสบายใจเฉิบอยู่ ก็ได้มีชายคนนึงมาโผล่อยู่ข้างหลังผม แล้วก็มาขู่นะ ตอนนั้นนะผมตกใจจริงๆนะเว้ยคือเล่น จี ที เอ ไม่คิดว่ามันจะมี jump scare ไงแบบอยู่ๆก็โผล่มาซึ่งคนนั้นก็คือไมเคิลผู้ซึ่งจัดฉากว่าตัวเองตุยตอนแรกนั่นแหละ และไอ้รถคันเนี้ยมันเป็นรถของลูกไมเคิลครับไมเคิลเลยถามว่านายเนี่ยเป็นพวกต้มตุ๋นใช่ไหมแฟรงกินเลยตอบกลับครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักต้มตุ๋นอะไรหรอกเขาก็แค่ทำหน้าที่ของเขาก็แค่นั้นเอง แน่นอนว่าไมเคิลเนี่ยไม่พอใจอย่างยิ่ง แต่ไมเคิลก็ยอมรับในตัวของแฟรงกินครับเพราะว่าแฟรงกินเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาเนี่ยโดนหัวหน้าสั่งมาอีกทีไมเคิลบอกต่ออีกว่า ถ้าเกิดว่าว่างๆเนี่ยเรามาตั้งก๊งเบียร์กินกันดีกว่าไอ้น้องชาย และเขาเนี่ยจะสอนผมเกี่ยวกับโลกว่าไอ้โลกจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเชโดคมชาดและผมก็โดนขู่จากไมเคิลครับว่าให้ผมเนี่ยขับรถเข้าไปพุ่งชนที่โชว์รูมเลย คือจะไม่ให้ทำตามได้ไงอ่ะก็ดูที่มือมันดิ นี่ไงนี่ไง
Franklin!
ช็อกเลยแซมมอน
What are you doing?
เลย
Mister Samuel, it's not exactly how it looks.
ไม่เกี่ยวก็ผมไม่เกี่ยวคุณไซมอน ไม่ผมโดนบังคับ
I always trump big for a job well done.
ครับ
But get out of here, kid.
ผมผมโดนบังคับคุณไซมอน
You... See now, you...
เอ้ย มาดิ กูช้อนกูช้อนขึ้นมาด้วยกู
You recognize this car?
ช้อนขึ้นมาด้วยเมื่อกี้
Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
เอาดิ
You...
Oh. I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
พอชนที่ร้านเข้าอย่างจัง ผมก็ได้สลับตัวไปเล่นเป็นไมเคิลแล้วก็ได้จัดการไอ้เจ้าบอสของผมอีกร่างหนึ่งอย่างสะใจแบบบอกไม่ถูก คือบอสของผมอ่ะเขาไม่ได้โกงหรอก แต่ว่ามันเหลี่ยมสัญญาเว้ย ซึ่งบอสของผมเนี่ยก็ปฏิเสธนะว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องทำให้ไมเคิลเนี่ยฉุนสุดๆ แล้วก็บอกกับบอสว่าอย่าให้เขาเนี่ยกลับมาที่นี่อีก แล้วผมก็ตัดมาเล่นตัวของแฟรงกินก่อนที่ผมจะเข้ามาบ้านเพื่อนสุดที่รักของผมก็มาหาผมครับ เหมือนกับว่าเรื่องที่ผ่านมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะอย่างนั้นน่ะไอ้รอบเนี้ยไอ้ลามาเนี่ยครับมันจะลักพาตัวคนครับ เพราะว่าแบบ you know แบบปัญหาชาวแก๊งอ่ะเออแต่แฟรงกินอ่ะมันไม่ชอบสักเท่าไหร่ไงแบบปัญหาเรื่องแก๊งยกพวกตีกันอะไรเงี้ยเขาเนี่ยต้องการจะหาตังค์มากกว่าทำพวกเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้ ผมก็เลยไม่ไปได้ซะที่ไหนล่ะ มันให้กูขับรถเองด้วย ดูมันดูมัน พอเจอคู่อริก็ใส่หน้ากากปิดปาก ก็ไม่รู้ว่าเออจะปิดปากทำไมหรือเป็นสัญลักษณ์ของแก๊งเหรอหรือคืออะไรเอออธิบายกูที คู่อริเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่กำลังขับรถบิ๊กไบค์สีแดงส่วนรถของพวกผมน่ะเหรอ เฮ้อรถตู้เว้ย ผมขับรถไล่ตามมันไปเรื่อยๆ แต่พวกมึงคิดว่าทันปะล่ะ รถตู้กับบิ๊กไบค์อะแต่โชคก็ช่วยผมว่ะ รถของมันถูกรถเมล์ชนเข้าอย่างจังอะนะทำให้ผมเนี่ยสามารถเอาตัวมันมาได้ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือไอ้คู่อริเนี้ยมันเห็นลาม่าเว้ย แล้วมันก็ถามว่านี่ใช่ลาม่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลาม่าก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็หลบหน้าไง ระหว่างนั้นเองนะครับก็มีโทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามา ซึ่งเป็นพรรคพวกของไอ้คนที่เราจับมาเนี่ยแหละ ลาม่าก็ขู่ไงครับว่าลาม่าเนี่ยจะเอาเงิน สี่พัน ดอลลาร์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ลาม่ามันซื่อบื้อครับ ลาม่าเนี่ยมันบอกตำแหน่งที่อยู่ไป แฟรงกินเลยด่าลาม่าครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรู้ตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะบอกตำรวจทำให้พวกเราเนี่ยซวยได้ แฟรงกินเลยตัดสินใจปล่อยคู่อริคนนี้ไป แล้วก็ใช่ครับ feel เหมือนแบบมึงไปออกกำลังกายยามเย็นวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ คือไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
All right.
You better watch out for them Ballas. They gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it. Gangster, you know how I do. I can take care of my sizzle.
No, you kids ain't.
ผมเลยเฮ้ยไม่ได้การและเลยไปหาคนที่ผมเคยปล้น นั่นก็คือไมเคิลไมเคิลเนี่ยก็ตอบรับผมอย่างดีครับเขาไม่ได้แบบตกใจหรือว่าไม่ได้เคืองอะไรเลยนะ ที่ผมเนี่ยมาหาเขาถึงที่ คือที่ผมมาเนี่ยคือว่าเออผมจะดูว่าเฮ้ยมีอะไรที่ผมเนี่ยพอช่วยได้บ้างไมเคิลเลยบอกว่าเขาเนี่ยขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมนั่นก็คือนายอะเลิกใช้ชีวิตแบบนี้ได้แล้วนายอะทำงานอย่างหนักเลยนะทั้งปล้นคิวคนตามอำเภอใจ เอางี้ไปมหาลัยดีกว่า ได้จัดการคนแล้วก็ได้เงินใช้ด้วย คือไอ้ไมเคิลเนี่ยครับมันอยู่ตัวแล้ว คือมันอะเกษียณแล้วเว้ยแบบว่าวางมือแบบไม่ได้ปล้นเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วระหว่างที่คุยกันนั่นเองนะครับก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาหาไมเคิลซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือลูกชายของเขา ลูกชายของเขาเนี่ยมาสารภาพผิดครับว่ามันอะเอาเรือยอชต์ของพ่อแอบไปขาย แต่ประเด็นก็คือไอคนที่ซื้อเนี่ยมันไม่ได้จะซื้อตั้งแต่แรก แต่มันเนี่ยตั้งใจจะขโมย แล้วมันก็ขโมยเรือยอชต์ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งลูกชายของไมเคิลก็แอบเข้าไปในเรือที่ถูกขโมยด้วยไมเคิลตอนแรกกล่าวว่าเออไปนั่งบาร์ชิลๆกับแฟรงกินสองคนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องอดไป แล้วก็ต้องไปทำเรื่องที่มันสำคัญกว่า นั่นก็คือไปเอาเรือยอชต์กลับคืนมา ผมเลยจำเป็นต้องขับรถให้แฟรงกินเนี่ยกระโดดเข้าไปช่วยลูกชาย ซึ่งลูกชายเนี่ยก็สามารถจำแฟรงกินได้ เพราะว่าลูกชายของไมเคิลเนี่ยได้ไปซื้อรถคันสีเหลืองที่ร้านของมันเนี่ยแหละ หลังจากที่ช่วยลูกชายของแฟรงกินได้อย่างปลอดภัยแล้ว อยู่ๆรถก็สตาร์ทไม่ติดทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเอาเรือยอชต์ของตัวเองกลับคืนมาได้นะและแน่นอนว่าลูกชายของแฟรงกินเนี่ยโดนสวดยับ ซึ่งเขาไม่ได้สลดอะไรพร้อมบอกต่ออีกว่าเรือยอชต์เนี่ยมันก็เป็นแค่สิ่งของ แต่เขาอะเป็นลูกของพ่อเลยนะสำคัญกว่าตั้งเยอะ ซึ่งมันเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นพร้อมบอกอีกว่าเนี่ยมันคือความผิดของพ่อไมเคิลนะครับเลยส่วนว่าพ่อรักลูกนะ แต่ลูกมันห่วยอ่ะเออแรงอยู่นะ ก็จบไปครับเรื่องของพ่อลูก ผมเลยเออโล่งแล้วทีนี้ขับรถชมเมืองชมอะไรไปเรื่อย แต่มันก็ไม่มีจุดหมายอีกแล้วไง ผมเลยเอองั้นไปที่บ้านของไมเคิลเพื่อนสุดที่รักของผมละกัน พอไปถึงปุ๊บก็ได้เจอกับไมเคิลแล้วก็ภรรยา คือไมเคิลเนี่ยมันจับได้เว้ยว่าภรรยาของมันเนี่ยมี something กับโค้ชเทนนิส
There's a misunderstanding.
She freaking my bed.
It wasn't like that!
You in?
I'm in. Let's roll. Let's get this.
Don't kill him!
ผมก็เลยต้องขับรถไปตามล่าโค้ชเทนนิสครับ ขับรถตามไปสักพักก็ไปถึงที่บ้านที่มันอยู่ ไมเคิลไม่รอช้า แกเนี่ยก็เอารอกผูกกับเสาค้ำที่บ้าน แล้วก็ใช้แรงขับของรถเนี่ยวิ่งออกไปทำให้บ้านหลังเนี้ยพังเสียหายยับเลย แต่ประเด็นก็คือไอ้บ้านหลังเนี้ยมันเช่าเขาอยู่ไอ้โค้ชเทนนิสอะเออมันเช่าเขา มันก็เป็นเรื่องแล้วไงไมเคิลกู คือไอ้เจ้าของบ้านจริงๆอะเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลของเมืองเว้ย แล้วก็ยังทำธุรกิจอีกมากมายนับไม่ถ้วน ไมเคิลก็ซวยแล้วทีนี้ไปพังบ้านเขา และมันไม่ใช่บ้านราคาถูกๆไง มันเป็นบ้านที่อยู่บนเขาแล้วก็ออกแบบคือแบบสถาปัตยกรรมคือแบบหรูหราเลยอะไมเคิลไม่มีทางเลือกครับ เลยต้องจำใจหาเงินมาคืนที่ทำบ้านเขาพัง ก็เลยทำให้ไมเคิลเนี่ยที่แบบว่าเออใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสบายใจเฉิบเลยเนี่ยก็ต้องวางแผนหลังเกษียณใหม่เพราะว่าเขาเนี่ยต้องหาเงินมาคืน ก็จบไปแล้วครับเพื่อนนี่แค่เลขน้ำจิ้มนะ นี่ยังไม่รวมที่ไมเคิลกับแฟรงกินเนี่ยทำภารกิจปล้นกันแบบนับไม่ถ้วนนะ บอกได้เลยว่ามันจัดอะแต่เดี๋ยวคลิปแบบมันจะยาวไปมากกว่านี้ไงเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอ่ะเดี๋ยวผมทำ part สองต่อให้ละกันบุยบุยแล้วเจอกันครับทุกคน